สวัสดีนะคะ ชวนมาทำดอกกุหลาบแย้มค่ะ จากกลีบอัดนะคะ ใช้ทั้งหมด3กลีบนะคะ3กลีบ กลีบแรก แต้มกาวเลยค่ะ กาวลาเท็กซ์เรานี่แหละ พันเลย ใช้ไม้6ไม้7ได้เลยนะคะ แล้วแต่เราค่ะ กลีบแรกนี่พันเลย พัน ต่อไปกลีบที่2 2กับ3ค่ะ ทับกันอย่างนี้ เยื้องกันนิดนึง ถ้ากลัวหลุดก็คือแต้มกาวนะคะ ถ้ากลัวเขาหลุดแต้มกาวเขา แต้มกาวนิดหน่อย ประกบเลยค่ะ ประกบแล้วก็วางเลย ค่อยๆโค้งนะ แล้วก็ม้วน จับแน่นๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะหลุดจากไม้ เรียบร้อย ดัดเขาค่ะ ดัดกลีบเขานะคะ ค่อยๆดัดกลีบเขา ทีละกลีบค่ะ ให้เขาแย้มๆออกมา ฝั่งไหนก็ได้ ให้เขาแย้มนิดนึง รอแห้งแป๊บหนึ่งนะ คราวนี้จะมาทำตัวนี้ อันนี้คือกลีบเต็ม กลีบเต็มพับครึ่ง ตัดออกจากกัน ก็จะเป็นตัวนี้ ใช้ได้ทั้งสองอันเลยนะ ก็คือมาอย่างนี้ จับพับ ใช้ด้านไหนก็ได้นะ เพราะว่าเราจะโค้งเขา จะโค้งอย่างนี้ก็ได้ หรือจะโค้งอย่างนี้ก็ได้ เอาฝั่งไหนก็ได้ที่เราชอบ พันเลยค่ะนี่ โอบให้มันเป็นกลีบเลี้ยงค่ะ จากนั้นก็พันก้านได้เลย ปิดข้างล่าง เรียบร้อยค่ะ รอเขาแห้งเขาก็จะสวยงาม ดอกกุหลาบแย้มจากกลีบอัดค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ